ตอนนี้อยู่ไสนี่
โอ้ผมอยู่บ้านอยู่วารินนี่ครับ
วาลินวาลินบ้านหยัง
บ้านค่อนสายครับ
เจ้าซื้อซื้อหยังซื้อเล่น
ผมชื่อแจ็คครับ
แจ็คนั่นตอนนี้อายุเท่าไหร่
สามสิบเจ็ดครับ
สามสิบเจ็ดแจ็คอาชีพหลักๆมีอาชีพเฮ็ดหยังครับ
อ่าผมอ่าขายวัสดุครับร้านวัสดุครับกับรับเหมา
อ๋อ ขายขายขายวัสดุก่อสร้าง
แม่นครับ
เป็นเจ้าของร้านวัสันเถาะ
แม่นครับ
อ่าครับบัดนี้เป็นยังไงแม่ไหนค่อยไปถูกตำรวจจับเป่าเมา
อัน แต่ยังมาแรงน้องก็กินเราครับยามมื้อเช้าก็ไปส่งของนะครับ
ยังมาแล่งกินเรายังมาเศร้าโซของกินผู้เดียวที
แต่กินกับหมู่นี่แหละครับ
กินกับลูกน้อง
แม่นแม่นลูกน้องกินนี่แหละลูกน้องลูกน้องมันกินกันแต่ก็เลยเห็นไปส่งของก็เลยถือเมาถือเป่านะครับ
แต่ลูกน้องถูกหรือว่าเฮาถูกแจ็คถูก
ลูกน้องครับลูกน้องครับ
อ๋อลูกน้องถูก อ่า ถูกเมื่อไหร่
โอ้แต่อาทิตย์ก่อนพุ่นครับ
โอเคอาทิตย์ก่อนอ่ะเป็นยังไงบ้านี่
วันนี้เพิ่งจะจับมาเป่า
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
เจ็ดนะครับ
ด่านวารินชำราบแม่นบ่
แม่นครับแม่นครับ
ด่านวารินชำราบเขาตั้งด่านจักโมงอะ ที่ถูกจับ
ตั้งช่วง สี่โมงครับสี่โมงเช้านี่ครับ
สี่โมงเช้ามันเริ่มเป่าเมาแล้วทีเดียวนี้
แม่นครับแม่โทรศัพท์ให้ลูกหน่อยแม่
เออ เออ
สี่โมงเช้าครับ
สี่โมงเช้า
แม่นครับ
เอ่อไปกันจักคน
อ่า ไปสองขั้นครับผมเลยครับอีกขั้นหนึ่งลูกน้องครับอีกขั้นหนึ่งแม่น
อ๋อ แต่แต่ว่าเฒ่าเฒ่าแก่นี่บ่บ่ได้ถูก
แม่นครับแม่นผมบ่ถือครับ
เออบัดนี้ลูกน้องถูก
แม่นครับ
เออเป่าขึ้นเท่าไหร่ก็
สามสิบเจ็ดครับ
สามสิบเจ็ดมิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์
แม่นครับ
เอ่อเขาว่าไหนบัดนี้
เขาว่ารถหกล้อรถขนส่งบ่บ่ให้มีพ่อเปอร์เซ็นต์ให้ศูนย์เปอร์เซ็นต์นะครับ
อ่าให้ศูนย์เปอร์เซ็นต์
แม่นครับ
เขาว่า
แม่นครับ
เป่าอยู่หม่องไหนอยู่ทุ่งเดินหรืออยู่หม่องไหนตรงตรงเป่านี่
อยู่ ก้อนสิฮอดไอ้แยกตลาดเจริญศรีครับมาตรทางบ้านเกษตร มาตรทางพิบูลนะนะครับ
มาแต่ทั้งพิบูลมังสาหาร
แม่นครับตรงข้ามกับหมู่บ้านสาลินนั่นเอง
ตรงข้ามกับหมู่บ้านสาลินครับเขาขับไล่ไล่กันมาบอกครับ
แม่นเพิ่ง แม่นผมออกมาก่อนครับพอดีน้องออกมาทีหลังครับ
อ๋อ บ้านนี้เขาเขาเขาได้ถูกเรียกจอดบ่
แม่น ถูกเรียกผมเขาเรียกผมก่อนผมก็ให้เป่าเป่าผมบ่มีก็ปล่อยไปแบบนี้อีกประมาณครึ่งชั่วโมงลูกน้องยังตามมานะครับ
ตามมา
ลงของแม่นครับ
เอ่อ แอลกอฮอล์กินแต่ยังเมื่อคืนแล้ว
แม่นครับกินขึ้นยังเว้นไปเลยแล้วเช้ามาบ่ได้กินครับ
เออไม่ได้กินเขาเขาเขาบอกจังไหนบ่ตอนที่เขาตรวจแจ็คเนี่ยว่าเขาสงสัยอีหยังบ่เขาคือให้เป่าแอลกอฮอล์แต่เช้า
ครับ เขาบ่ได้ว่าหยังมาหาเขาก็คั่วก็ว่าเป่าแอลกอฮอล์นะครับนะครับ
โอ้ หากินแบบนี้เนาะ
ครับ
เอาบัดนี้อันบัดนี้ของลูกน้องเป็นยังไงครับบัดนี้
ลูกน้องก็เกินมันก็เลยว่า มันเอาสองหมื่นมาสั่นก็ได้คุยกันก็ได้ได้หมื่นหนึ่งครับ
ผู้ใดเป็นผู้จ่าย
ผมนี่แหละครับ
หาเงินเดือนหรือว่าทำบุญ
ก็ ก็ช่วยกันนะครับ
เออช่วยกัน
แม่น
มันมันบ่ได้ตั้งใจที่สิกินที่เมาไปขับรถเนาะ
แม่นครับแม่นเกิดนั่งขึ้น
เออ มันกินอะไรยังมือขึ้นเหมือนเนาะมันก็ไปเนี่ยมันเศร้าก็ไปเฮ็ดงาน
แม่นยามเช้าก็บ่ได้เมาก็ดีๆ
บัดนี้อัน ในการเจรจาเจรจาผู้ใดเป็นผู้เจรจาครับ
อ่ะเดี๋ยวที่แรกมันเป่ามันขึ้นอยู่บ่เด้อ
มันว่าขึ้นค่าตัวเลข
อ๋อที่เป่าเครื่องแรกมันขึ้นเครื่องสองมันเลยขึ้นเลยเพิ่นหมอนี่ว่าหมอคนขับ
เออครับ
ครับครับที่แรกกับแฟนเจรจา
ครับ
เพิ่นว่าเพิ่นจะเอาสองหมื่น
แฟนแฟนแฟนของคุณแจ็คนี่บอกเป็นผู้เจรจา
แม่นครับแม่นครับเพิ่นเป็นผู้ดูแลดูแลนะ
อ่า ครับเจรจาสิสิเอาเท่าไหร่ก็สองหมื่น
เพิ่นว่าจะเอาสองหมื่น
เจรจาเจรจากับตำรวจ
แม่นครับ
ซื้อหยัง
เอ่อเราซื้อไอ้ผู้ที่แรกกัน ซื้อหยังวะ ซื้อนี่ก่อนครับ
ตำรวจนั่นนะบอก
แม่นบัดนี้
ยศหยังครับ
เพิ่นเป็นผู้หมวดครับ
หมวดหมวดนี้ก่อนเนาะ
แม่นบัดนี้อีกผู้หนึ่งอีกที่แต่ว่าหมอนี่ก่อนไม่ได้จับแต่ว่าเคยเคลียร์น้ำเหล้าก็เลยคุยน้ำเหล้านะครับ
อ๋อเคยใจเคยเคยเคลียร์เคยมีปัญหากับใจกับหมวดนี้ก่อนก็เศร้าก็หาย
แม่น บัดนี้
เอาเอาหมวดนี้ก่อนมาเป็นผู้ปัดเป้าให้สมัยตะกี้
อีก แม่นครับบัดนี้ซุมื้อนี้ผู้จับว่าบ่ได้หมอนี่ก่อนบ่ปันกันเขาก็เลยว่าใจแล้วบ่แล้วคือเก่าก็เลยให้ผมไปนำอยู่โรงพักนะครับ
อ๋อขันขันใจครับหมวดนี้ก่อนนี่เขาว่าไหนก่อน
บ่แล้วครับ
เขาว่านะ
แม่นก็บ่ได้ปล่อยตัวมาบัดนี้ผมก็ไปเอา หมอนี่ก่อนก็โอนเงินขึ้นมาให้ผมนะครับก็เลยไปจ่ายขึ้นมาอีก
อ๋ออ๋อโอนให้หมวดนี้ก่อนซะก่อน
แม่นครับ
มัน มันนี่โอนให้หมวดนี้ก่อนมันนี่หมวดนี้ก่อนโอนเงินขึ้นมาที
บัดนี้หมอนี่ก่อนก็ว่าเดี๋ยวเขาสิปล่อยมานะครับเขาก็บ่ปล่อยบ่ปล่อยคือเขาก็ได้ถามว่าจ่ายเงินกับไผก็เลยไปจ่ายกับหมอนี่ก่อนบ่ได้บ่บ่ได้ว่าซั่นบ่บ่ปล่อยข่อยบ่ปล่อยลูกน้องเจ้าเขาว่า
อ๋อ
ให้ไปเอาเอาเงินคืนกับหมอนี่ก่อนมาเขาก่อนก็จะเอามาให้ข่อยก็ยังสิปล่อย
เออ อันอันนี้ผู้ผู้ผู้ที่สองนี่มันผู้ใดยศหยัง
ตะกี้แล้วเป็นดาบตำรวจเดี๋ยวนี้เป็นหมวดเฮ้ยจังไหนก็บ่จักครับดาบอุดม
โอ้แต่ตะกี้เป็นดาบ
แม่นดาบอุดมศรีมามนนี่ครับ
ซื้อดาบอุดมศรีมามน
แม่นครับ
วารินชำราบ
แม่นครับแม่น
อ่าดาบอุดมเอาผู้เดียวที
ก็บ่ฮู้เพิ่นก็ว่าเพิ่นไปปั่นนายหรือจังไดผมก็บ่ฮู้คือ
บอกว่าเพิ่นว่าเพิ่นได้ปั่นนายบ่หรือว่าเพิ่นว่าเอาผู้เดียว
ปั่นนายครับ
อ๋อเพิ่นว่าเพิ่นอ้างอยู่ว่าปั่นนายบัดนี้สสลีปกับหมวดนี้ก่อนยังอยู่บ่นี่อยากเบิ่งแหน่
สลีป เดี๋ยวจงอยู่น้ำแฟนนะแต่ว่าไอ้ตัวผมจ่ายเพิ่นใหม่เพิ่นให้โอนเข้าบัญชีมา
เออเออเออขอขอขอทั้งตัวเก่าตัวใหม่ได้บ่
ได้อยู่ครับ
เออบัดนี้อันซื้อซื้อหยังก่อนนั่นเมื่อกี้นี่
ผมบ่ครับ
บอเต้ยหิหยังก่อนคนขับ
คนขับซื้อซื้อเด้อครับ
โอ้เด้อ
แม่นครับ
เด้ออายุเท่าไหร่ครับ
เด้อจักปีเด้อมึง ยี่สิบแปดปีครับ
แปดมื้อนี้กินบ่ละมื้อนี้
กินก็ยังไม่เลี้ยงกันเลยนะก็กิน
เออแค่ขันกินก็งดเดินห้างนะขันกินยังมื้ออื่นเช้าฮะ
วันน้อยไป ครับเพราะว่าผมก็บ่ฮู้ข้อกฎหมายผมเลยอยากถามว่ามันมันจักเปอร์เซ็นต์มันยังผิดนะครับรถขนส่ง
เดี๋ยวเดี๋ยว
ศูนย์ที่เพิ่นว่าบ่
เดี๋ยวสิหาข้อมูลให้มื้อนี้
ครับ
เดี๋ยวสิหาข้อมูลให้แต่ว่าก่อนอื่นนี่หลังว่างสายเราอยากได้สลิปทั้งสองอันเด้อ
ครับครับ
เออเดี๋ยวจัดการให้นะ
ครับเพราะว่าผมก็ปรึกษาหลายคนหลายคนก็ว่าบ่ผิดหลายคนก็ว่าผิดนะ
เอ่ออ่าเขามีใบขับขี่ท่อสามแม่นบ่
แม่นครับขี่ท่อสามครับ
อ่าก่อนหน้านี้ที่เขามีปัญหาเขาเคลียร์กับผู้ใดตลอดมา
ก็หมวดนี่ก่อนครับ
ครับหมวดนี้ก่อน
แม่นบัดนี้มันบ่แล้วแต่ได้เคลียร์ผู้ใหม่ที่บัดนี้
อืม
บัดนี้เคลียร์ผู้ใหม่นะครับบัดนี้
ให้เคลียร์กับผู้ใหม่
แม่น
เออถ้ามีอย่างก็ให้เคลียร์กับผู้นี้
แม่นแม่นแม่นเดี๋ยวนี้เก็บค่าแล่นนี่แหละในเขตวารินน่ะเดือนละพันครับ
แต่ผู้ใดเป็นผู้เก็บครับบัดนี้
กะนี่นี่แหละครับผู้ที่สองนี่แหละ
เอ่อเอ่อเอ่ออุดมอุดม
แม่นตะกี้ตะกี้ผมแรกๆเลยแล้วผมแล่นผมเคลียร์น้ำอุดม
ครับ
บัดนี้นี่ก่อนมาจับผมมาเคลียร์น้ำอุดมบ่แล้วนี่อุดมบ่ปันบ่ปันเพิ่น
เออเออเออ
เออต้องเคลียร์น้ำเพิ่นมานี่ก็มาเคลียร์น้ำเพิ่น
เออ
พอผมไปเคลียร์น้ำเพิ่นอุดมเขามาจับผมมา คนนั้นผู้นั้นบ่ปันเพิ่น
เอาคือบ่ถามว่าสรุปมึงสิกูเคลียร์กับผู้ไหน
ผมก็ว่ากันเพิ่นว่าน้ำเพิ่นน้ำเพิ่นนี่นายนี่นายมอบหมายให้เพิ่นเป็นผู้เก็บเงินเพิ่นว่า
อ๋ออุดมอ่ะ
แม่นเพิ่นว่านายเป็นผู้มอบหมายเพิ่นให้เพิ่นเป็นผู้เก็บเงินแต่เคลียร์น้ำเพิ่นก็สิแล้วเลย
เออแล้วบ่บัดนี้
ก็เลยลบไปมานี่กำลังลบมารอบใหม่นี่ครับนี่
เออลบไปลบมาอยู่หั่นละ
แม่นแม่นก็ เสียเดือนละพันละพันนี่แหละครับให้เพิ่น
เออสร้างว่ามันเถอะ
ครับครับ
คันคันคันว่าเสียเดือนละพันนี่เขาจ่ายแบบไหนบัดนี้
ก็เดือนนึงเพิ่นก็มาเก็บเก็บเอาครับก็เพิ่นให้โอนทั้งเทื่อก็ให้โอนเทื่อก็มาเก็บนะโอนเขาบัญชีมาเพิ่น
เออเอาไปที่ดีบัญชีอันที่ที่ส่งให้ผมเบิ่งนี่บ่
แม่นครับเดี๋ยวสิส่งให้เบิ่ง
เออโอเคครับท่านผมถ่ายอยู่ ได้
ครับผม
เอาคันนี้ยังโทรหาผมได้แจ็คได้เบอร์นี้ได้ไปวารินสิโทรหาดอก
โอเคครับโอเค
ไปวารินสิไปยามได้
ครับครับครับได้เลยครับได้
ขอบขอบคุณครับแจ็คครับ
ครับครับขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับ
มื้อนี้ได้ ปลาตัวบักใหญ่ <laughs> สองตัวปลาตัวบักใหญ่สองตัวเลย มื้อนี้ปลาในน้ำปลาโตปลาโตได้ป่ะนี่ แต่ก่อนนี่ปลาในน้ำปลาเพิ่นปลาโต ปลาในน้ำปลาโตปลาโตมื้อนี้ เป็น สิ่งที่เอามาเผยแผ่ ให้สังคมได้รับรู้รับทราบบางเทื่ออยู่ในโรงพักเดียวกัน กระทับเส้นทางกันทับสัมปทานกันเส้นไผเส้นมัน บางโรงพัก บ่แม่นหม่องนี้บางโรงพักกัดกันคักก็นี่ บางโรงพัก บ่แม่นหม่องนี้บางโรงพักกัดกันคักก็นี่ เส้นทางสัมปทานของไผของมัน ถ้าบ่เคลียร์กูกูก็จับอ่ะกูก็มีอำนาจคือกัน มึงเคลียร์ผู้นั้นบ่แล้ว มาหากูกูจับ แต่ว่าไอ้คนที่มันเคยเก็บอยู่นั่นนะ อาจที่อาจที่อาจที่เก็บเราบ่ส่งเขา เขาก็เลยบ่ให้ มันยังขู่เอาอยู่คือเก่าอยู่นี่ <laughs> เอา ถ้าฟังข่าวดีแล้วกัน